อันนั้นได้ กอกอันบ้องนั่นได้ โอ้ กินข้าวปุ้นเด้ ผู้เด้อ เขาเจ้าบ่มักปลาเด้ บ่มักปลา เขาว่า โอ้ บ่อยากปลา มีแจ่ว สบายดี มื้อนี้บรรยากาศยามแลง ตาเว็นใกล้จะลับแสงอยู่ที่ทุ่งนาบ่าวเซียง ป้า ทุกคน คักแต๊ แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็ได้โอกาสมานอนนาเด้อ มานอนอยู่นาละ แล้วก็ยามค่ายแลงแล้วเฮาก็เกียมจะไปหาปลาเซอมอง โอ้ คักเลยทุกคน นี่น้ำซำอยู่ทางนี้อะ มื้อนี้ก็จะชวนสาวมอนมานอนนานี่แหละเนาะ โอ้ คักเลยบรรยากาศยามแลง อากาศก็เย็นจ๋อย หาปลาน้ำซำ น้ำซำมื้อนี้ก็แห้งหน่อยนึงแหละเนาะ นี่เขาเจ้าอัดเขื่อน ตอนกลางคืนน้ำจะมาอีกแหละเนาะ แล้วบรรยากาศเลาะเที่ยวแล้วเมื่อยแล้ว เฮาก็มานอนพักผ่อนอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮานี่แหละเนาะ นี่ มาเบิ่งเขาเจ้าเกี่ยวข้าวเนาะ อยู่นาของบ่าวเซียง กำลังเกียมจะเกี่ยวข้าว นี่ ยามค่ายแลงอยู่ทุ่งนา โอ้ คักทุกคนเอ้ย อากาศก็เย็นอยู่เนาะ ชวนสาวมอนมานอนเปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา โอ้ คักนี่ เอื้อยเพิ่นเนาะ เกียมเปลั่วเปลิ้นมาหลังไฟ อากาศหนาว ได้ซอกลั่วซอกลิ้นในนี้แหละ บ่มีไฟฟ้าเด้อทุกคนเด้อ นอนแบบว่าจะมาเซอชีวิต <laughs> อยู่ที่นี่จัก 2 คืนเนาะ 2 คืน นี่ หาปูหาปลากินตามธรรมชาติ ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ โอ้ คัก ได้บรรยากาศคักเลย ยามแลงก็ไปซอกลั่วซอกลิ้นมาหลัง โอ้ ซอกปูซอกปลามากินตามธรรมชาติอันนี้แหละ ว่าจิได้ปลาบ่ซี้เนาะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ โอ้ คักเลย ข้าวไก่น้อยกลิ่นหอมงอดๆ นี่ โอ้ ออนซอนกับบรรยากาศเนาะ คักแฮงเนาะ นี่ตาเว็นใกล้จะลับแสงแล้วเนาะ คักหลายเนาะ เลยบรรยากาศนี่ มื้ออื่นนี่จะได้จ้างเขาเจ้ามาเกี่ยวแล้วเนาะ นี่ โอ้ ก็ 10 กว่าปีแล้วเด้ บ่ได้มานอนนาเด้อ แต่กี้นี่ บ่าวเซียงก็เฮ็ดนาแต่ปี 2012 เนาะ หันปัจจุบันนี่แหละ ก็มานอนมื้อนี้ โอ้ หลายปีแล้ว มาสัมผัสกับบรรยากาศที่เฮาเคยเนาะ ในอดีตตอนยังน้อยว่าซั่นซะ ตอนยังน้อยก็มานอนไฮ่นอนนานี่ตลอด แต่มื้อนี้มาชมเบิ่งบรรยากาศ โอ้ย คัก ว่าจิมื้อแลงจิเป็นแนวใดทุกคนเนาะ เฮาก็เอาเต็นท์เอาเรือมาคักแน่นอน โอ้ คักเลย นอนกลางนี่แหละ กลางนานี่แหละเนาะ เลยบรรยากาศคักที่สุดเลย เอ้า ทุกคนก็อย่าลืมติดตามเด้อ ตามบ่าวเซียงซำใต้ กดติดตามให้ได้เด้อ เป็นกำลังใจของบ่าวเซียงเนาะ เปลั่วเปลิ้นเกียมมาหลัง ได้บรรยากาศแบบนี้แหละ เอ้า ทุกคนเกียมไปหาปลาก่อน มื้อนี้ซ้อมมองเนาะ มองเพราะว่าซ้อมมองก่อน ไปเซอมื้อก่อน แล้วก็ขี้เหงื่อขี้เหลือเต็มเนาะ เกียมจะไปเอาเครื่องไปหาปลา มีเบ็ด มีมองเนาะ ไปแจปะไว้ผืนหนึ่งแล้ว ก็เห็นได้อยู่ นี่สิชวนสาวมอนไป โอ้ คักนะ สาวมอนกำลังยังเกี่ยวข้าวอยู่ สาวมอนยังเกี่ยวข้าวอยู่ อุ่นเด้อ สาวมอนเนาะ ข้าวนานะ ปีกายก็ได้ 100 ปลายเป้าหน่อยหนึ่ง แต่ว่าปีนี้จักสิได้เท่าใดก็ยังบ่ทันฮู้เนาะ โอ้ คัก ออนซอนบรรยากาศ อากาศอยู่เถียงไฮ่เถียงนาทุกคน ยามคืน <laughs> โอ้โห นี่ นอนนาเด้ แต่ว่าบ่มีไฟฟ้าเนาะ ต้องเสื้อหัวไตนี่แหละ เกียมแต่งเมนูอาหารการกิน หาก็ไปหาปลามา อันนี้ก็คือปลาเนาะ ปลาลาด ปลานิล โอ้โห คัก ทางนี้แม่ครัว หกคนเนาะ <laughs> โอ้ ม่วนทุกคน <laughs> หัวไตเพิ่น หัวไตมัน อยู่เถียงไฮ่เถียงนาเนาะ แต่ง เฮ็ดเลยกินนี่น่ะ
เฮ็ดข้าวปุ้น
เฮ็ดข้าวปุ้น โอ้ คักเนาะ แม่ครัวเพิ่นเนาะ กลางคืน โอ้ อันเลยต้มมาเลยนี่น่ะ
ต้มกระดูกซี้นควาย
โอ้ กระดูกซี้นเนาะ บ่แม่นกระดูกซี้นเนาะ ซี้นอยู่ในกระดูก คักแท้เนาะ ได้บรรยากาศ ได้
อันบ่ของ
ปลา โอ้ คัก อยู่ในเถียงนาเด้ทุกคนเด้อ เถียงนาของบ่าวเซียง คัก
อยู่ห้องหมอเป็นนี่ล่ะ
บรรยากาศอยู่นาทุกคน ยามค่ำคืนนะทุกคนนี่เนาะ นี่คือบรรยากาศ ฟังเสียงน้ำซำไหลเลย โอ้โห คักเลย จักหน่อยเฮาก็เอามุ้งลงนอนกลางนาหั่นแหละ โอ้ คักทุกคน นี่ก็คือวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาบ้านเฮา ฮอดฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนาปีเนาะ นานี่ก็ค่อนข้างไกลจากเฮือนเนาะ ไกลจากเฮือนมา ต้องมานั่งมานอนนี่แหละ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอันนี้แหละ สาวมอนเพิ่น โอ้ ตำแจ่วอย่าเค็มเด้อ <laughs> เราเพิ่น นี่ก็คือวิถีชีวิตแท้ๆ เลยแหละเนาะ ตามภาษาบ้านเฮาแหละเนาะ อาหารการกินเฮาก็ซื้อมาเด้ แล้วก็นี่
หามา
หาปูหาปลา โอ้ คักเลยทุกคน นี่แหละก็คือ
ไปเอาความง่าย
โอ้ สุดยอดเลย ความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเฮานี่นะ แต่ว่าตอนนี้เฮาก็ไปซื้อมองซื้อเหลือเอาไว้ คักเลยเนาะ บรรยากาศบ่มีไฟเนาะ แท้ก็เอาไฟแสงสว่างมา ก็บ่ได้ซื้อเนาะ บ่มี บ่มีก็เลยแนวนี้แหละ สาวมอนตำแจ่ว
ไฟมันเนาะ
สำคัญว่าเฮาต้องมีหัวไต้หัวก้านนี่แหละ คักเลย อยู่แบบสบายนะนี่เนาะ
โอ้ แซ่บ กี่โมงเขาปล่อยน่ะ
10 โมง เมนูอาหารคักบ้านนา
ตำพริกอันนี้นะ
ตำแจ่ว ตำเอือด แจ่วพริก นี่ ครกเสื่อนบ้องไม้ในนี้แหละเนาะ ว้าโถ
บ้องไม้ไฟ
<laughs> เกียมปิ้งปลา โอ้ คัก
มีแต่สองโขง
ยินเสียงนกเสียงกาฮ้องเนาะ <laughs> เสียง
บ่ยินเนาะ ช่วงเฮาดีนะ
นอนไฮ่นอนนา อันนี้ละเอิ้นนอนไฮ่นอนนาแต๊ๆ โอ้ย คักเลยทุกคนเอ้ย อยาก
ช่วงเฮามานอน
อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศเนาะ ที่ว่า อยากให้ทุกคนได้กลับไปย้อนเบิ่งอดีตที่เคยนอนไฮ่นอนนาแนวนี้แหละ ก่อนจะเฮอได้ข้าวกินนี่ โอ้ ทุกคนต้องได้ลุมันเด้บ้านเฮา ที่จริงแล้วก็ได้ข้าวได้น้ำกินเนี่ยนะ สำบายเฮาบ้านเฮานะ รอถ้าแต่ บ่แม่นรอถ้า มีแต่ซอกหาแต่เงินมาซื้ออาหาร คักบ้านเฮา สนุกแฮงก้ายล่ะเนาะ สนุกสำบาย ได้สามิตรข้าวเมือกินเนี่ย โอ้ย ทุกคน ชาวนาเฮานี่ดีเจอแฮงเนาะ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา คักเลย บรรยากาศธรรมชาติแต๊ๆ นี่
มีเส้นเลือด
คัก
ไม่
โอ้ เกียมกินข้าวแล้วเนาะ
ลองจีมือคันนี้มามือ
โอ้ ลุกแฮงไฟ อยู่นานี่ต้องเฮ็ดกอกอันนั้นเด้ กอกอันบ้องนั่นเด้ โอ้ กินข้าวปุ้นเด้ ผู้เด้อ เขาเจ้าบ่มักปลาเด้ บ่มักปลา เขาว่า โอ้ บ่อยากปลา มีแจ่วปลาบำแน่บ่ อยู่นานี่กินแต่ปลา เขาเด้อบ่อยากสินะ ลองเบิ่งแจ่วปลาบำสูตรบ่าวเซียงนี่ ชิมเบิ่งดู <laughs> ไข่เม็ดแล้วก็ เอามาซุนี้ก็เม็ดละ
ชิมเบิ่งก่อนนะ
โอ้ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาทุกคนเอ้ย คักเลยเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้บรรยากาศกินข้าวกินน้ำอยู่ในเถียงไฮ่เถียงนาเฮาทุกคนเอ้ยเนาะ
ขานแต่งอะไรเตื้อนะ
แต่งเฮือได้หม่อน กินข้าวปุ้น
นี่ขายแต่งเสื้อนั้นเหรอ
เอาไป ได้บรรยากาศกินข้าวกินน้ำทุกคน
หยิบซะนี่
กินปลาปิ้ง ปิ้งปลา โอ้ นี่ก็คือปลากำลังปิ้ง แต่ว่าบ่มีไฟฟ้าเนาะ อยู่แบบนี้ลองเบิ่ง จะมาใช้ชีวิตประมาณ 2 คืนเนาะ เฮาจะฮู้สึกว่าแนวใด มีความสุขแบบใดแลเนาะ แต่ว่าไฟโทรศัพท์ก็สิหมดก่อนบ่ <laughs> กินข้าวแซ่บบ่ เป็นแนวใด เบิ่งเอื้อยเลี้ยงอ้ายเลี้ยงซะนี่
ยอด
แซ่บดี
คักแต๊เนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาเด้อทุกคน อยู่นาของบ่าวเซียงเนาะ กินข้าวปุ้นแล้วก็กินปลาเนาะ
แจ่วปลาบำ
โอ้ย คักอีหลีเลยทุกคนเนาะ การกินแบบบ้านๆ นี่ อันนี้คืออันกระดูกงัว <laughs> กระดูกงัว กระดูกควาย ต้มเนาะ ต้ม
บ่อยากเสื้อรัดแต่วิบเสื้อนี่
โอ้ คักเลย ได้บรรยากาศแบบนี้ได้อยู่ไฮ่อยู่นา มากินข้าวทุกคน มากินข้าวเด้อ กินข้าวเด้อ บ่มีแน่ทู่น่ะ
ทู่ก็มีแต่บางอัน นี่ นี่
แซ่บบ่ เป็นไดเลยแจ่วน่ะ แซ่บบ่
แซ่บดี
<laughs> โอ้ คักเลย บรรยากาศคักเลยทุกคนเนาะ เอากินข้าวก่อน
เสื้อฟันปลาแซ่บ
มาเลย ทู่ก็รุ่นนี้ว่ะ เริ่มเลยเล่าว่ะ
น่า
ก็เล่าขำ
เอ๊ะ อันนี้แล้วว่ะ โอ้ น้อยแท้
ก็เล่าขำ
อันนี้แหละคือความสุขของคนเฮาเนาะ มันที่เลือกบ่ได้ แต่ว่ายอมตัดสินได้ว่ามีความสุขอีหลีทุกคน บรรยากาศแบบธรรมชาติ กะจะหื้อหลายคนได้เห็นเนาะ บรรยากาศแบบนี้นะ อุดมสมบูรณ์ มาเกี่ยวข้าว มานอนพี้ ไฟก็บ่มี สาวมอนเป็นไดเลย คักบ่ โอ้ คักเนาะ ปลาแม่นมีเพื่อยากมาเลยเนาะ ปลาในปิ้งมีนี่นี่
เป็นไอ้เต้าสลัง
โอ้ ปลาก็กำลังสิสุก เอาทุกคนกินข้าวก่อนเด้อ กินข้าวกินน้ำก่อน มื้ออื่นเฮาก็จะถ่ายคลิปเนาะ หาปูหาปลาเกี่ยวข้าว แล้วก็เบิ่งตอนเช้า บรรยากาศตอนเช้าเนาะ บรรยากาศคักหลายทุกคนเอ้ย นอนนำกันหกคน <laughs> บ่าวเซียงก็จะนอนกลางนาจักหน่อยนะ โอ้ คักเลย ปลาปิ้งฮ้อนๆ บรรยากาศแบบนี้คักแท้ นี่ ปิ้งใหม่ๆ สดๆ โอ้ คักเนาะ แซ่บบ่ เจอฮ้อน กินเจอฮ้อนเนาะ สุกแล้วนั่นน่ะ เอามาเบิ่งดู เอามาเบิ่งกะอีดู มาเบิ่ง โอ้โห ปลาหลาด คักแท้นั่นนี่ แซ่บเฮงเนาะ นี่
จอมน้ำตก
ไป ปิ้งมือ ปิ้งมือ กินข้าวต้องได้เสื้อหัวไต เอา ปลาก็เริ่มสุกแล้วเนาะ ปลา โอ้ ปลานิล ปลานิล ปลากดน้อยนี่ โอ้ แซ่บแต่เจียวกินจะเจียวฮ้อนนี่
จะย่อยมาเทื่อโตสองโต
กำลังปิ้ง แม่ครัวกำลังจัดปิ้งเนาะ
นี่เชื่อก่อนคักก่อน
อยู่แบบบ้านๆ อันนี้แหละเนาะ โอ้ แม่นี่ก็กินเก่งเนาะ เจ้านี่ก็เก่งเนาะ สองเรื่องเด้อว่านี่ โอ้ สมมาถือผ้าเนาะ กินหลายแท้ คักเนาะ ก็มีความสุขไปตามภาษาบ้านเฮาในนี้นะทุกคนเนาะนี่
สองคนก็กินสองถ้วย
อาหารการกินก็คือประเภทนี้แหละ มักปลาก็กินปลา มักข้าวปุ้นก็กินข้าวปุ้น มักก็กินอันนั้นแหละ มักซี้นก็นี่ ซี้นนี่ก็มี อาหารบ้านนาเนาะ โอ้โห คัก
คักซะมัน
คือว่าโตเลี้ยว
โอ้ สองโตนี่ เยอะเลยเนาะ คักเลยเนาะ อาหารการกินแบบบ้านนา ไฟก็บ่มี ใช้ไฟนี่ละ
อุ่นนี่นะ คือนะ ทางนี้ ไอ้สันข้าวปุ้นเนาะ
โอ้ย ซี้นปลาลาดนี่แซ่บเนาะ <coughs> คักแท้ เอ็ดพันเลยเนาะ พันข้าวปุ้นบ่ที่เอ็ด มีความสุขที่สุดคือการอยู่แบบอิสระแนวนี้แหละเนาะ <laughs> บ่ได้ห่วงแนวเลย <laughs> บ่ได้ห่วงแนวเลย อยู่แบบธรรมชาติอีหลีเลยเนาะ โอ้ คักแท้ เอ้า กินปลาลาดบาดนี้ แซ่บๆ เด้
อันนึง
มาเที่ยวเขาวันนี้แหละ